สวัสดีครับ พบกับพี่ชาชาอีกแล้วนะครับ วันนี้ <laughs> ตื่นแต่เช้ามาหน้าสดเลย ก็วันนี้วันที่ สิบ พฤศจิกา สองพันยี่สิบ นะครับ วันนี้ มีนัดที่ lab test ครับ เพราะว่าต้องมาทำการตรวจเลือด แล้วก็ที่จริงหมอนัด แปดโมงสี่สิบห้า นะ แต่ พี่ชาชามา เจ็ดโมง เพราะอะไรครับ คือเราไม่อยากพลาดไง เพราะว่าที่อเมริกานี้เรื่องนัดเวลาเรื่องอะไรเนี่ยมันสำคัญมาก เราต้องตรงเวลา มาตามนัด ถ้าเกิดว่านัดหมอแล้วแล้วก็เลื่อนอีกไปไม่ได้นะครับ เขาจะไม่ให้อะไรต้องมาทำการ อ่า รี รี เขาเรียกว่า reappointment ใหม่ คือทำการนัดใหม่ก็ต้องเสียเวลาไปอีก แต่ แต่พี่ชาชามาเจ็ดโมง เพราะว่าไม่อยากเข้าไปนั่งข้างใน เพราะว่าคนไข้มันก็เยอะนะ แล้วคนก็ช่วงนี้โคโรนาไวรัสก็จะ รู้สึกว่าจะกลับมาอีก เราก็เลยไม่อยากนั่งข้างใน ก็เลยมานั่งเล่นที่สวนสาธารณะก่อน เพราะว่า แปดโมงสี่สิบห้า ใช่ไหม เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปเข้าสักประมาณ แปดโมงครึ่ง ไปนั่งสัก สิบ นาที สิบห้า นาที เดี๋ยวหมอเขาก็เรียก แล้วก็ไปเจาะเจาะเลือด แล้วก็เสร็จ ชาก็มาตรวจเลือดไม่รู้ว่าผลจะเป็นยังไงนะ เดี๋ยวต้องรอดูอีกทีนึง ถ้าเกิดว่ามันดีขึ้น แล้วก็คือวันนี้ ตรวจเลือดใช่ไหมครับ อีกสองอาทิตย์หนึ่ง อีกสองอาทิตย์ต่อไปก็ จะไปให้หมอดรเยนลีเขาวินิจฉัยว่ามันมีอะไรบ้าง แต่ไม่รู้ว่าเรามาดูผลก่อนว่า เป็นยังไงว่าผลของเนี่ย เดี๋ยววันนี้เราจะไปเจาะเลือดที่ lab test ก่อน สวัสดีครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พี่ชาชาไปเจาะเลือดมาอาทิตย์ที่แล้วครับผม แล้วก็วันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ ของเดือนนี้นะฮะ พี่ชาชาก็มาฟังผลกับ ดรเยนลีของเรา ก็มาถึงที่นี่ เจ็ดโมงสี่สิบห้า แต่ ด็อกเตอร์ เขานัดเราแปดโมงสี่สิบห้ มามาก่อนตั้งหนึ่งชั่วโมงครับ มามาก่อนนะการที่มาก่อนมันเป็นการดีนะฮะเราจะทำให้เราฝึกเรา ตรงเวลาได้ฮะเราก็เลยจะมาก่อน นี่เรามาก่อนแล้วก็มานั่งเล่นชิลๆมาพักผ่อนตรงสวนสุขภาพตรงนี้ครับเข้าใกล้ๆนะ เดี๋ยวเราจะมาติดตามผลจากดรเยนลีเราว่าอาการของเราจะเป็นอะไรยังไงนะครับแล้วก็ ผลเลือดเราจะเป็นยังไง เราก็ต้องติดตามดูตอนต่อไป ถ้ามันไหวก็ไหวไม่ไหวก็ กลับเมืองไทย เดี๋ยวเราจะเข้าไปนั่งรอคุณหมอก่อนนะครับ แปดโมงสี่สิบห้า ก่อนพบหมอ ตกใจมากครับผม เพราะว่าจะมีพยาบาลมาวัดไข้เอ้ยไม่ใช่วัดอุณหภูมิวัดความดันเราก่อนใช่ไหมฮะทีนี้มีพยาบาลมาวัดความดันพี่ชาชา ผลปรากฏว่าหนึ่งร้อยห้าสิบห้ากับแปดสิบแปดครับ ข้างบนหนึ่งร้อยห้าสิบห้า แปดสิบแปดพยาบาลก็งงสิเอ้า งง เราต่างคนต่างงงทำไมอ่ะทำไมสูงขึ้นเราบอกว่าฉันก็กินยาความดันที่หมอให้มานะเพราะว่าฉันกินมาได้ สองเซตแล้ว ที่หมอให้มาไม่รู้มันสูงไหมเดี๋ยวลองพยาบาลเลยว่าเดี๋ยวลองไปคุยกับคุณหมอดูนะ พอได้เจอหมอหมอตกใจเลยครั้งแรกเพราะว่า <laughs> ทำไมฉันให้ยาคุณกินแล้วมันยังนี่ใจมันยังขึ้นอีกเหรอสูงอีกเหรอเนี่ยพอเราก็เลยว่า โอเคเดี๋ยวหมอให้พยาบาลเข้ามาวัดความดันพี่ชาชามาอีกรอบหนึ่ง รอบนี้หมอบอกว่าเออ relax relax อะไรเนี่ยนะประมาณเนี้ยเราก็ relax นะผลปรากฏว่าหนึ่งร้อยยี่สิบแปดครับ ข้างบนหนึ่งร้อยยี่สิบแปดข้างล่างแปดสิบห้า เนี่ยฮะมันก็ดีขึ้นพยาบาลก็เลยว่าสองครั้งก็ต่ำประมาณเนี้ยครับ ก็เลยเอาไปให้คุณหมอดูคุณหมอบอกว่าตอนแรกคุณหมอจะไม่ยอมให้กลับบ้านเพราะว่าความดันสูงมากใช่ไหม หมอก็เลยให้พยาบาลมาคอยวัดให้ดีพอมาวัดก็ต่ำลง พูดถึงเรื่อง การ ติดตามผลหรือว่าการ บริการของ Health Department นะฮะ พูดง่ายๆก็สาธารณสุขของจังหวัดนี่แหละ <laughs> ประมาณนี้ คือดีมากเลยอะคือเขา ติดตามอะเขาก่อนจะมาเนี่ยก่อนจะถึงใกล้วันนัดนะประมาณอาทิตย์นึงเขาก็จะเมลมาบอกก่อนหนึ่งครั้ง แล้วก็ ก่อน ก่อนนั้นประมาณอีกสามวันก็จะมี text message มาอยู่ที่โทรศัพท์เรานะว่านัดของคุณวันนี้นี่นี่เนี่ยนะ แล้วก็ให้เรากดเข้าไป confirm ใน text แล้วก็อย่างสมมติวันนี้พี่มาพี่ชาชามาใช่ไหมเมื่อวาน เขาจะมีพยาบาลหรือว่าเจ้าหน้าที่พยาบาลนะ เจ้าหน้าที่เขาจะโทรมา confirm เราโดยตรงเลยว่าคุณกันศักดิ์ใช่ไหมฉันกำลังคุยกับคุณกันศักดิ์ใช่ไหมคะ นัดของคุณพรุ่งนี้เป็นคุณมาได้หรือเปล่าคะเราก็บอกว่าโอเคฉันไปได้ฉันไปได้นะแค่นี้นะฮะ ยังไม่พอ เขาส่ง message พอหลังจากเราโทรคุยพยาบาลเสร็จเขาส่ง message มา confirm เราว่ายืนยันเราว่าพรุ่งนี้นัดของคุณ confirm นะคะแปดโมงสี่สิบห้ามาพบหมอ แต่นี่แหละถึงว่าเราต้อง ตรงต่อเวลาทำไมเราถึงเพราะว่าเราต้องคือนัดต้องเป็นนัดนะห้ามผิดนัดเด็ดขาดถ้าผิดนัดของคุณไม่มีโอกาสเลยที่จะได้นี่หมายกว่าจะนู่นแหละ schedule ของคุณอีกเดือนสองเดือนเราก็ได้เจอหมออีกทีหนึ่ง เรียบร้อยครับ ไปหาหมอมาแล้ว <laughs> ก็เลยพี่ชาชาก็เลยมาเดินเล่น ใน downtown เนี่ยฮะ ก็เมื่อกี้ไปกินกาแฟที่ Off Call หนึ่งแก้วคาปูชิโน่นี่นะฮะผิดกฎของหมอหนึ่งแล้วแล้วก็ สองไปกินครัวซองหนึ่งชิ้น <laughs> ผิดกฎหมออีกแล้ว ก็จะเดินไปเรื่อยๆเดินเดินเล่น ใน downtown นี้ก่อนเพราะว่า เดือนนี้เป็นเดือนเกิดของพี่ชาชาด้วยก็เลยว่าเดี๋ยวจะหาทำบุญกับ homeless ซื้ออะไรให้เขากินหน่อยถ้าเกิดว่าเขาอยากกินนะถ้าเขาไม่อยากกินแล้วก็ไม่ซื้อ แล้ว อาจจะให้ตังค์ไปเพราะว่าเดือนนี้ทำบุญหลายที่เพราะว่าเป็นเจ้าภาพประตูให้ พระ หลวงลุงท่านที่จอมทองด้วยแล้วก็เพื่อนคนนั้นคนนี้มาบอกนู่นนี่นั่นแล้วก็ร่วมทำบุญไปคนเราเจอ homeless แล้วเดี๋ยวเราจะเอา ตังค์ไปให้เขาสักสองสามเหรียญแล้วกันเนาะ How are you? Doing good? This month is my birthday for you. Okay, thank you so much. Hope we have a good health. Okay? Sister, bye bye. Bye bye.
Thank you very much.
You're welcome. Have a great day. Have a great day, right? Okay, bye bye. ทีนี้เราพูดผลของการตรวจเลือดที่หมอเขาบอกมานะฮะพอหมอเขาบอกพี่ชาชามาบอกว่า ผลตรวจเลือดนี้ ตับของเราดีขึ้น ตับพี่ชาชาดีขึ้นแล้วก็ คือไม่เป็นเหมือนเก่าไม่อันตรายละโอเครอดไปหนึ่ง อย่างไรก็ตามหมอก็บอกว่ากดเหล็กเลยห้ามกินตอนนี้คือห้ามเลยเมื่อก่อนนี่ให้ลดนะเดี๋ยวนี้เขาบอกว่าห้ามเลยพยายามห้ามเลยหนึ่งคือพวกแป้ง แป้งแล้วก็ noodle เส้นก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ bread ขนมปัง แล้วก็พวก อะไรที่มันหวานหวานอ่ะ อาหารหวานของหวานผลไม้ก็ไม่ได้นะผลไม้หวานก็ไม่ได้นะหมอบอก ตอนนี้ เดินมาถึงไหนนะ อ๋อเดินมาถึงโอเปร่าเฮาส์ที่จัดคอนเสิร์ตอะไรอยู่ข้างในนะฮะ ช่วงนี้โควิดเขาไม่ได้จัดอะไรเลยก็เลยจัดไม่ได้ช่วงนี้โควิด เราก็จะเดินไปเรื่อยๆเดินไปนะฮะ ทีนี้มาพูดถึงถึงเรื่องอาการเนาะ ตอนแรกก็ว่าจะปิดเคสพี่ชาชาแล้วนะทีนี้ ก็จะให้ อีกประมาณสักสองเดือน สองเดือนได้ สองเดือน หมอให้มาอีกครบหมออีกครั้งหนึ่งไม่รู้ว่าสองเดือนนี่จะ ปิดเคสหรือเปล่า <coughs> ก็พอดีละ ก็ต้นปี ก็คริสต์มาสแล้วก็ New Year ด้วยเราจะซื้อของขวัญไปฝากหมอกัน อย่างไรก็ตาม เราก็จะต้องดูแลสุขภาพเราเรื่อยไป สำหรับคลิปมาเจาะเลือดตรวจผลเลือด ก็ สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี โอเคไว้กันเจอกันอีกคลิปต่อๆไป ขอบคุณครับสวัสดีครับ